รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุม ธรรมณีวงศ์และยุทธนา กระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนนาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัด กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับแล้วก็สองวิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด สาม ห้า และวิธีที่สองง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมหรือเรื่องการวางแผนทางการเงินเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับย้ำอีกครั้งหนึ่งโค้งสุดท้ายของปีสำหรับท่านที่สนใจวางแผนภาษีกับ แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับขอเชิญร่วมงานสัมมนาวางแผนภาษีกับ แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ในงานนี้พบกับกองทุนรวม แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ สำหรับวางแผนภาษีและกองทุนรวมอื่นๆกว่าพันกองทุนจาก สิบเก้า บลจ.ชั้นนำที่ครบที่สุดส่งท้ายปลายปีและก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำคำปรึกษาในการลงทุนด้วยนะครับโดยเริ่มต้นลงทุนเพื่อวางแผนภาษีกับ แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ตั้งแต่ปีนี้และสำหรับปีหน้าเริ่มต้นวางแผนโดยใช้เงินน้อยทยอยลงทุนลงทุนใน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ ทุกเดือนเริ่มต้น หนึ่งพัน บาทต่อเดือนก็ลงทุนได้แล้วนะครับนอกจากนั้นในงานนี้ก็ยังมีสัมมนาเด็ดวิเคราะห์เจาะลึกเคล็ดลับเลือกลงทุน แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ และอัปเดตภาษีเกณฑ์ใหม่เพื่อเลือกลงทุนกองทุนรวมให้โดนใจพร้อมพบกับการแนะนำกองทุนเด็ดจากบลจ.มาให้เลือกกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยมีทั้ง Top ยี่สิบ ผลการดำเนินงานเด่นกองทุนรวมและพิเศษเมื่อลงทุนในงานรับโปรโมชั่นต่างๆสำหรับผู้ลงทุนและรับฟรีหนังสือซีรีส์ชุดกองทุนรวมด้วยงานนี้ครับงานโค้งสุดท้ายของปีสำหรับท่านที่สนใจวางแผนภาษีกับ แอล ที เอฟ และ อาร์ เอ็ม เอฟ งานจะมีสองวันนะครับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดและวันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาณ หอประชุมสุกรีแก้วเจริญชั้นสามอาคาร บี ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถนนรัชดาภิเษกเดินทางสะดวกด้วย เอ็ม อาร์ ที มาที่สถานีศูนย์วัฒนธรรม ทางออกประตูที่ สาม นะครับ สนใจดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมิวชวลฟันด์นิวส์ ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ค ไทย Mutual Fund นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งงานนี้จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมนะครับ อยากให้มากันเยอะๆเลยสำหรับงานนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับ บลจ.บัวหลวงเสนอขายกองทุนรวมบัวหลวงธนสาร plus สี่สิบแปดทับสิบหก กองนี้อายุประมาณ หก เดือน เสนอขายจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะครับ กองนี้เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ กองนี้อายุประมาณ หก เดือน ประมาณการผลตอบแทน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เสนอขายจนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนบัวหลวง ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด แล้วกด แปด หรือที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขาโทร หนึ่งสามสามสาม นะครับเบนซ์ สตาร์แฟกครับ ขยายเวลาแคมเปญโปรโมชั่นว้าว มอเตอร์เอ็กซ์โป มอบข้อเสนอสุดพิเศษสำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz ทุกรุ่นไปจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ พร้อมกับนะครับเริ่มส่งมอบรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ที่เปิดตัวในงานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี แอล เอ Facelift นะครับ หรือว่าจะเป็น The New Vito เป็นต้น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด หก หก เก้า เก้า นะครับ และวันนี้ครับมีให้ลุ้นกันด้วยสำหรับในช่วง Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์นะครับคำถามถามว่าดอกซากุระเมืองไทยที่หาชมได้ในหลายๆจังหวัดรวมทั้งในจังหวัดเชียงใหม่ด้วยหมายถึงดอกไม้ชนิดไหนครับดอกซากุระเมืองไทยหมายถึงดอกไม้ชนิดไหนครับระหว่างข้อหนึ่งดอกชมพูภูคาข้อหนึ่งดอกชมพูภูคาหรือข้อสองดอกนางพญาเสือโคร่งหรือข้อสองดอกนางพญาเสือโคร่งถ้าทราบคำตอบแล้วนะครับส่งมาผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้นเสื้อโปโล Limited Edition จาก Friday Special Talk สาม รางวัลให้ลุ้นกันนะครับแต่ถ้ายังตอบไม่ได้ฟังจากนี้ไปนะครับตอบได้แน่นอนนะครับพี่ขุมของเราพร้อมแล้วครับคุณสุขุม ธรรมณีวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเรนท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท สตาร์แฟก จำกัดพร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่ขุมครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
อ้าวลมอะไรหอบมาแล้วเนี่ยวันนี้ครับ
อ้าวลมหนาวไงพี่ยุทธ
โอ้
เอ
ย
อเข้าบรรยากาศเลยลมหนาวเดือนนี้ทั้งเดือนพี่ยุทธเราจะไม่พูดถึงเรื่องเที่ยวกับเรื่องอากาศหนาวไม่ได้นะ
ไม่ เออเออ อ๋อ นี่แสดงว่ามาวันนี้กำลังฟินสิเนี่ย
ใช่โอ้โหกำลังเข้าสู่เทศกาลท่องเที่ยว
อ่า
ลูกค้ามาใช้บริการไทยเรนท์อะคาร์เยอะผมก็ดีใจพี่ยุทธทั้งไทยเรนท์อะไบค์ทั้งไทยเรนท์อะคาร์ผมก็โอ้โหดีใจครับชวนเที่ยวใหญ่เลยทีนี้ใช่ครับคนไทยเที่ยวเมืองไทยเยอะขึ้นนะพี่ยุทธครับ
อ๋ออ๋อ
ตอนนี้เราสังเกตได้คือถ้าวัดดัชนีจากไทยเรนท์อะคาร์อย่างเดียวนะพี่ยุทธ
ดัชนีไทยเรนท์อะคาร์
ใช่คือยอดจองรถยนต์เนี่ยสูงกว่าเดือนธันวาในเวลาเดียวกันกว่าทุกๆปีพี่ยุทธ
ปีนี้สูงสุดเลยนะ
เป็นสถิติใหม่เลย
โอ้โห
นี่ขอบคุณท่านผู้ฟังครับขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆไทยเรนท์อะคาร์ด้วย
เมื่อไหร่ออกเทปเนี่ย
ยังครับยัง
<laughs> อ๋อขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงใหญ่เลยนะแต่ผมรู้ว่าในมือพี่ขุมเนี่ยมีบทวิเคราะห์วิจัยของศูนย์วิจัยกสิกรไทยเกี่ยวกับพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวของคนกรุงเทพอยู่ด้วยใช่ไหม
ครับผม ใช่ครับพี่ยุทธใช่ครับเป็นข้อมูลที่เราต้องคอยติดตามสม่ำเสมอครับเพราะว่าเป็นดัชนีในการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งจ้ะ
ผมผม ผมเซอร์ไพรส์มากเลยนะที่หลังๆพี่ทำการบ้านด้วยเนี่ย
อ้าวโอ้โหแฟนคลับผมเยอะขึ้นนะพี่ยุทธ
อ๋อเหรอครับ
ในรายการเนี่ยปกติผมมีอยู่ หกเจ็ด คนตอนนี้มีแปดแล้วนะแฟนคลับผมอะ
โอ้โห
แปดคนแล้ว
มากกว่านั้นมากกว่านั้น โอ้อ่ะพี่ว่าไงพี่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยว่าไงพี่
คืออย่างนี้พี่ยุทธเราคงรู้ดีนะครับแล้วผมผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังพี่ยุทธเองก็น่าจะคิดว่าจังหวัดที่น่าเที่ยวที่สุดก็คงต้องเป็นเชียงใหม่มาอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวนะนี่เข้าไปสำรวจพฤติกรรมการเดินทางท่องเที่ยวของคนกรุงเทพใช่ไหมพี่อ่า
ใช่ครับโดยพฤติกรรมเนี่ยพี่ยุทธของคนกรุงเทพในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้นะพี่ยุทธนะ
อ่า
ให้ดัชนีแล้วก็ให้จังหวัดที่มีการท่องเที่ยวจากการสำรวจมาเนี่ยที่เป็นยอดนิยมอันดับหนึ่งผมว่าท่านผู้ฟังทุกคนทราบเลยพี่ยุทธต้องเดาถูกเลย
อันดับหนึ่งคือ
เชียงใหม่ครับพี่ยุทธ
จังหวัดเชียงใหม่เป็นแชมป์นะครับ
ใช่ครับในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีสองห้าห้าเก้าที่ผ่านมา
อ่าอ่า
ก็ยังมีอันดับที่สองที่สามพี่ยุทธอยากรู้ไหม
เอางี้ผมขอไม่เกินห้าแล้วกันมีที่ไหนต่อพี่
อ่าได้ อ่าได้ครับได้ครับอันดับที่หนึ่งคือเชียงใหม่นะครับ
อ่า ครับ
อันดับที่สองคือเชียงราย
ใกล้ๆกันเลย
เอ่อใกล้กันเลยอันดับที่สามคือเลย
อืมอ้าวอ๋อเลยที่ครั้งที่แล้วพี่กุ๋มมาชวนฟินอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ผมจัดทริปให้แล้วนะสองวันหนึ่งคืนน่ะ
<laughs>
แต่ว่าอันอีกจังหวัดหนึ่งพี่ยุทธก็คือกระบี่
ครับ อ๋อลงใต้เลยใช่ไหม
เออก็ใต้ก็ติดด้วยนะครับ
อ๋อใต้กระบี่
สุดท้ายพี่ยุทธพี่ยุทธต้องเดาไม่ถูกแน่ๆเลย
ครับ ท้ายเดี๋ยวนะเหนือแล้วแล้วก็ใต้แล้วใช่ไหมอีสานป่ะอีสานป่ะ
ครับ เกือบถูกพี่ยุทธแต่ยังไม่ถึง
เอาที่ไหนล่ะ
ชลบุรี
อ๋อชลบุรีแหละ
เออจังหวัดชลบุรีก็ติดด้วยนะครับ
อ๋อนี่คือห้าอันดับนะครับที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยไปสำรวจมาว่าที่ไหนบ้างที่คนกรุงเทพอยากเที่ยวในช่วงปลายปีอันดับหนึ่งเชียงใหม่อันดับสองเชียงรายอันดับสามเลยอันดับสี่กระบี่และอันดับที่ห้าคือชลบุรีพูดถึงกระบี่วันหลังพี่ขุมมาเล่าให้ฟังบ้างดิพี่
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าดีนะพี่ยุทธน่าเที่ยวนะครับพี่ยุทธ
อ๋อแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมขอเล่าเรื่องกระบี่เดี๋ยวขอไปหาข้อมูลก่อน
แล้วกระบี่เนี่ยไม่คุยไม่ได้นะไทยเลนมีสาขาอยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่เลยครับใช่เลยครับ
มาออกตัวไม่ได้เลยนะไม่ลงไม่รู้นี่ไม่ได้เลยนะ
ใช่เลยครับ
อ่ะวันนี้พี่เชียงใหม่เอางี้ดีกว่าเชียงใหม่เนี่ยในฐานะที่ไทยเร้นท์อะคามีศูนย์ของไทยเลนที่เชียงใหม่แล้วก็มีไทยเลนอะไบเปิดให้บริการครั้งแรกที่เชียงใหม่ด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่ไหนของเชียงใหม่ที่ เราน่าจะไปเที่ยวอีกบ้างต่อเนื่องจากครั้งนู้นน่ะมีที่ไหนอีกบ้างพี่
เอางี้พี่ยุทธ
อ่า
เราปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความได้เปรียบของเรื่องพันธุ์พืชธรรมชาติผมชวนเที่ยว
อืม
ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ขุนวางจังหวัดเชียงใหม่พี่ยุทธ
ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ที่ขุนวางที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ที่นี่มีอะไรดีบ้างพี่
พี่ยุทธเหมือนไปญี่ปุ่นเลย
อืม
พี่ยุทธไปถึงเนี่ยพี่ยุทธจะจะได้เห็นวิวนะบรรยากาศของดอกไม้สีชมพูเหมือนดอกซากุระเลย
อ๋อเดี๋ยวนะ
ที่ศูนย์วิจัยเนี่ยพี่ยุทธ
เขาบอกว่าอะไรนะดอกซากุระเมืองไทยนี่อะไรนะต้นอะไรนะพี่
ต้นพญาเสือโคร่งพี่ยุทธ
โอ้โอ้โอ้พญาเสือโคร่ง
นี่นี่นี่ที่นี่นะพี่ยุทธเขาบอกว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรทำให้ดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยโอ้โหพีดอกสวยงามเต็มที่เลยพี่ยุทธ
อืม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 
โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะพี่ยุทธ
อ่าที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงเชียงใหม่ที่ขุนวางนะครับอ่าที่นี่เป็นที่แรกนะครับอ่าจากที่ขุนวางแล้วมีที่ไหนต่อพี่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ อ่ะงั้นชวนไปต่อเลยพี่ยุทธศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคล้พี่ยุทธ
อ๋อชื่อนี้ผมได้คุ้นๆนะห้วยห้องไคล้เนี่ยศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคล้อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับผมเชื่อว่าพี่ยุทธเคยไปเพราะว่าที่นี่เปิดมาสามสิบสี่ปีแล้ว
ยังพี่ยังเลย
ยัง
ยังเลยถามซะดังใช่ กระซิบก็ได้แต่ถามซะดังเลยยังยังไม่ได้ไปเลย
จุดเด่นของที่นี่นะพี่ยุทธเขาบอกว่าบนพื้นที่โครงการพี่ยุทธเชื่อไหมว่าใหญ่ขนาด แปดพันห้าร้อย ไร่เลยนะ
โอ้
แล้วก็ยังมีวัดป่าศาลาปางสักเป็นวัดที่ใช้ปฏิบัติธรรมของหลวงปู่มั่นพี่ยุทธ
อ่า ครับ
เราก็จะได้ไปเคารพสักการะครับ
วัดป่าศาลาปางศักใช่ไหม
ครับครับ
ซึ่งเป็นวัดที่มีการปฏิบัติธรรมตามแนวทางของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตคือ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมไม่เชื่อนะว่าว่าพี่รู้อะไรเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยนะพี่นะ
ธรรมะธรรมโมครับพี่ยุทธผม
ซึ่งมันผิดกับภาพที่ผมเห็นอีกด้านหนึ่งมากเลยอ่ะ
เอาอีกแล้วแต่พี่ยุทธห้ามพลาดอย่างหนึ่งนะที่นี่พี่ยุทธคืออะไรรู้ไหม
อ่ะ อ่ะรีบเปลี่ยนเรื่องโถ
เออเอาเอาเอาที่มีสาระหน่อย คือเขาบอกว่าแนะนำนะพี่ยุทธให้ไปตั้งแคมป์สัมผัสธรรมชาติได้อากาศหนาวนะไปดูศูนย์พัฒนาศึกษาไปดูพื้นที่สัตว์ศูนย์หัตถกรรมเสร็จเราตั้งแคมป์เลยพี่ยุทธ
อ่ะ ครับ โอ้ อืม โอ้โหฟินมากนะ
นี่ธรรมชาติเต็มๆเลยพี่ยุทธเห็นไหม
ฟินมากนะอ่าอันนี้ที่
แน่ตอนนี้โอ้โหเดี๋ยวผมได้คะแนนน่าดูเลยวันนี้แฟนคลับผมตบมือกันเกรียวกราวเลยเนี่ย
<laughs> ห้วยห้องไคลนะครับ
ครับครับ
มีอีกไหมเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยมีอีกไหม
เอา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 ถามพี่ยุทธพี่ยุทธรู้จักนี่ไหมถ้าไม่ไม่รู้จักนี่ไม่ใช่แล้ว
ที่ไหน
สถานีเกษตรหลวงอ่างขางพี่ยุทธ
โอ้นี่ดังมากสถานีเกษตรหลวงอ่างขางที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมพี่
เออ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เขาบอกว่าแต่ละปีนะเมื่อลมหนาวมาเยือนเนี่ยให้เรานึกภาพเลยพี่ภาพของดอกไม้เมืองหนาวสีสวยมีทั้งดอกซากุระเมืองไทยที่บานสะพรั่งเลยมันเหมือนภาพวาดอะที่มีสีสันจากดอกไม้ที่มีสีสันสวยงามเหมือนเป็นการแต่งแต้มภูเขาสีเขียวอยู่แล้วเนี่ยให้มันสวยงามมากขึ้น
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับยุทธฝากถึงท่านผู้ฟังที่ชอบออกกำลังกายไม่ไม่ถึงพี่ยุทธเพราะพี่ยุทธไม่ชอบออกกำลังกายคือไปขี่จักรยานพี่ยุทธ
อ๋อ
เออขี่จักรยานเดินชมธรรมชาติเออ
อ๋อ อ่า
เนี่ยพลาดไม่ได้ครับที่ดอยอ่างขาง
อ่าพี่แล้ววันนี้ตกลงไม่จัดทริปเหรอเนี่ย
ครับ เอาจัดหน่อยไหมพี่ยุทธ
เออเอาหน่อยสิเอาหน่อยดิขอทริปสักสามวันสองคืน
เออเพราะว่าท่านผู้ฟังเรียกร้องมานะครั้งที่แล้วจัดสนุกมากคุณสุขุมจัดได้สนุกมากเลยพูดเงี้ย
เอา เอาสิขอสามวันสองคืนเนี่ยเวลามาเที่ยวเชียงใหม่ไปไหนบ้างเนี่ย
เอา อ่ะงั้นผมขอดอยอ่างขางเลยได้ไหม
อ่าอ่าที่อ่างขางเนี่ยสามวันสองคืนไปเที่ยวไหนบ้างพี่
เริ่มต้นเลยพี่ยุทธสิ่งที่เราต้องต้องทำอย่างแรกคือ
เช้ามาหนึ่งหกสี่เจ็ด
ถูกต้องครับพี่ยุทธแม่พี่ยุทธที่เก่งจริงๆจองรถเลยครับ
ไทยเล่นอาคาเช่ารถทัวร์เลยครับ อ่า
หกร้อยบาทหรือถ้าที่เชียงใหม่เลยก็บอกเลยว่าตอนนี้เรามีมอเตอร์ไซค์ด้วย
ไทยเลนอาไบ
มีไทยเลนไบค์ครับ
ไทยเรนท์อะไบค์ตกลงให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยชนิดไหนนะพี่
เวสป้าครับพี่ยุทธ
ไม่ไม่ใช่บิ๊กไบค์นะ
วัด ไม่ใช่ครับเวส้ป้าครับ
โอ ขับเวสป้าเนี่ยฟินกว่ากันเยอะเลย
เวสป้าใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยพี่ยุทธ
เออ
ไป
เอาละครับมาดูทริปสามวันสองคืนโดยไกด์คือคุณสุขุมนะฮะ
ครับผมเอาช่วงเช้าพี่ยุทธเราได้รถเช่าเรียบร้อยเสร็จตรวจสอบโอ้โหรถใหม่เอี่ยมหอมสะอาดมีเครื่องดื่มให้เรียบร้อยราคาไม่แพง
อ่า
เราเดินทางสู่ดอยอ่างขางเลยพี่ยุทธ
อืมอืม
รับประทานอาหารกลางวันที่สโมสรอ่างขางพี่ยุทธบนดอยอ่างขางมีสโมสรอ่างขางอยู่นะ
อ๋อ อ่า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 
อ่าประทานอาหารหน่อยมีมีเห็ดเบรกแตกมีโอ้โหอร่อยเยอะแยะเลยพี่ยุทธ
<laughs> กินเสร็จแล้วเริ่มง่วง <laughs> เริ่มง่วง
เริ่มอย่าเพิ่งง่วงครับอย่าเพิ่งง่วง
อ๋อ
ช่วงบ่ายก่อนพี่ยุทธ
ไปไหนต่อพี่
ช่วง ช่วงบ่ายไปชมสวนเฉลิมพระเกียรติแปดสิบพรรษา
อื
ไปชมดอกไม้เมืองหนาวไปชมต้นบอนไซที่เขาว่าสวยงามที่สุดในประเทศไทยที่หนึ่ง
ม โอ้แล้วก็ค้างคืนใช่ไหมพี่
ถูกต้องครับสัมผัสบรรยากาศหนาวตั้งแคมป์ใส่เสื้อหนาวออกมาเดินชมบรรยากาศตอนกลางคืนโอ้โห
โอ้โห
ผมว่าตอนนี้องศาน่าจะเป็นตัวเดียวนะ
โอ้สุดฟินแหละอ่ะตื่นเช้ามาวันที่สองมีโปรแกรมยังไงพี่
ใช่ครับ ก่อนอื่นพี่ยุทธตื่นเช้ามาปุ๊บ
หนึ่งหกสี่เจ็ด
ไม่ไม่หน
อ๋อไม่ใช่แล้ว
ึ่งหกสี่เจ็ดได้มาแล้วยืนที่ระเบียงโรงแรมเรา
ครับ
อากาศบริสุทธิ์ครับพี่ยุทธ
อือหื
แล้วก็แต่งตัวเดินทางสู่แปลงสตรอเบอรี่ตอนนี้ต่างประเทศชอบทำนะพี่ยุทธ
อ เออเออเออ
เวลาเราไปสวนเกษตรหรือสวนผลไม้อะเขาเราก็จะจ่ายเงินแล้วก็เข้าไปชิมกินเท่าไหร่ก็ได้
อา
ทานสตรอเบอรี่อยากทานเท่าไหร่ก็ถ่ายแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ไปทานสตรอเบอรี่ตามที่เราอยากเด็ดจากต้นทานเลย
อาอา เอ๊ะ ที่นี่เป็นแปลงสตรอเบอรี่ของชาวปะหล่องด้วยใช่ไหมพี่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ยุทธใช่ครับถูกต้องเลยครับเสร็จแล้วเราก็ต้องเดินทางไปบ้านนอแลเลือกซื้องานเลือกซื้องานหัตถกรรมของชุมชน
ชาวเขาอ่ะโอ้ โอ้ ไปทำไมพี่ อ๋อที่นี่งานหัตถกรรมก็ขึ้นชื่อนะที่บ้านนอแลเนี่ยนะ
ใช่ครับ เที่ยงพอดี
หิวแล้วหิว
ทำไงต่อพี่ยุทธเที่ยง
กินกินข้าวกินข้าวก่อน
ทานอาหารทานอาหารแล้วก็มีเมนูแนะนำว่าเป็นใบชาเอามาผัดน้ำมันหอยเอามาผัดกระเทียมก็ทานใบชากันนะบนดอยอ่างขางนะ
อือหืออืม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 
อร่อยมากเลยทานเสร็จปุ๊บเราเที่ยวต่อ
ไปไปดูอะไรต่อพี่ตอนบ่าย
ไปไปชมสวนกุหลาบอังกฤษซากุระตามแนวถนนช่วงเย็นๆพี่ยุทธโอ้โหสวยงามมากเลยชิลมากพี่ยุทธ
อือหือแล้วมีอะไรนะมีมีตลาดด้วยใช่ไหมตรงนั้นนะพี่ใช่ไหมอืม
ใช่ครับเสร็จแล้วพี่ยุทธตกเย็นเราก็ไปเที่ยวตลาดบ้านคุ้มได้
อ๋อ
แล้วก็หาอาหารเย็นทานกันอร่อยนั่งจิบชาบนอากาศหนาวๆนะพี่ยุทธนะชาร้อนๆแล้วก็ชมแปลงชาชมวิถีชีวิตของชาวมูเซอร์
อืม อ๋อ โอ้โห แถวนั้นมีวิถีชีวิตของชาวมูเซอร์นะครับที่บ้านขอบด้งให้เราได้สัมผัสกันด้วยนะครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โหเผลอแป๊บเดียวเนี่ยทริปพี่หมดไปแล้วสองวันนะพี่นะ
หมดวันที่สองพอตกเย็นก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนี่แบบทัวร์เลยเห็นไหม
นอน อ่านอนค้างที่อ่างขางอีกสักคืนหนึ่งนะ
ใช่ครับเก็บบรรยากาศหนาวเก็บอุณหภูมิต่ำๆที่เราไม่เคยเจอในกรุงเทพ
อ่า อ่าเช้ามาวันที่สามทำอะไรต่อดีพี่
อ้าวตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ต่อพิยุทธ
อ่า
เก็บอากาศบริสุทธิ์เข้าปอดตื่นเช้ามาเสร็จสตาร์ทรถไทยเรนท์อะคาร์สะอาด รถขับสบายไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์โรงงานที่หนึ่งบ้านยางพิยุทธ
อืม อือหื
นี่ทีนี้ก็บอกว่าให้ไปชมเรื่องราวความเป็นมาของโครงการหลวงที่เกิดขึ้นมาเขาว่ากันมาเกิดขึ้นมาห้าสิบปีแล้ว
อ โอ้โหต้องบอกว่ามีเรื่องราวที่น่าสนใจน่าประทับใจมากๆนะครับอ่าพอชมโครงการหลวงต่างๆแล้วน่าจะกลางวันแล้วชักเริ่มหิวพี่กินอะไรดีเนี่ย
ครับ ทานอาหารเที่ยงต่อเลยครับ <laughs> ก็ไปชิมสุกี้ของชาวมณฑลยูนานที่บ้านดินเล่าจางพิยุทธนี่เป็นไง
ที่ที่ไหนกินอะไรดีพี่ อ๋อมาอ่างขางแล้วต้องไปชิมสุกี้ยูนนานนะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าคุณสุขุมชิมมาแล้วนะถ้าไม่อร่อยเนี่ยมาต่อว่าได้เลย
ใช่ครับใช่ครับ เพราะ ใช่ครับ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
<laughs> โยนโยนโยน
คราวหน้าไม่กล้าจัดทริปแล้วเนี่ย
อ้าวแล้วไปหาซื้อของฝากได้แถวไหนพี่ทริปเนี้ย
อ่าพอตกเย็นพิยุทธทีนี้เราก็เตรียมขับรถเข้าตัวเมืองเพื่อเตรียมกลับนะพิยุทธแต่ก่อนจะกลับเนี่ยแนะนำเลยครับแวะซื้อของฝากที่ตลาดต้นพยอมซะหน่อยซึ่งเราเคยได้ยินกันมาเก่าแก่ยาวนานตลาดต้นพยอม
อืม ครับ โหนี่คือทริปสามวันสองคืนที่อ่างขางนะครับ
เป็นไงครับพิยุทธ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหนะ
สนุกเพลิดเพลินได้บรรยากาศแนะนำว่าลองไปสัมผัสดูหน่อยครับ
อืม โอ้โหนะแล้วเมื่อไหร่จัดทัวร์เนี่ยเมื่อไหร่จัดทัวร์เนี่ย
ก็เนี่ยเราชวนว่าจะชวนพิยุทธเปิดบริษัททัวร์แล้วเนี่ย
<laughs> โอ้โหจัดทริปสุดยอดเลยนะ
ครับผม
แหมนะครับแล้วก็ที่เชียงใหม่นะครับพี่ feedback เป็นยังไงบ้างสำหรับการเปิดให้บริการเช่ารถมอเตอร์ไซค์เป็นครั้งแรกของไทยเรนท์อะคาร์ภายใต้แบรนด์ไทยเรนท์อะไบค์เนี่ย feedback กลับมาเป็นไงบ้างพี่
ก็ต้องบอกว่าเกินคาดนะพี่ยศ
อ๋อ
จริงๆสินค้าที่เราเปิดไทยเรนท์อะไบค์ออกมาเนี่ยเราต้องการที่จะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาตอบสนองนักท่องเที่ยวที่มีไลฟ์สไตล์ใหม่พี่ยศ
อ๋อ เออเออ
เราก็คิดว่าคงมีปริมาณไม่มากเพราะว่าคงมีกลุ่มน้อยแต่รถที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับการเช่าเนี่ยถูกจองเต็มในช่วงเทศกาลพี่ยศ
ครับ โอ้เวสป้าใหม่ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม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 
ก็ดีครับเราคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยเรามีหมวกกันน็อกให้เรามีรถยนต์สภาพใหม่ให้
ครับ อืม
โอ้ผมว่าเราก็ได้ผลการตอบรับที่ดีมากๆครับน่าพอใจแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับไทยเรนท์อะคาร์ครับ
อ่า ต้องบอกว่าอุ่นหนาฝาคั่งเลยไม่ใช่แล้วครับคุณผู้ฟังพี่ขุมกับคุณเบิร์ดนะเขาไปเห็นแบบเนี้ยที่แถวแถวยุโรปไงขับเวสป้าไปเที่ยวกันในสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆก็อยากจะให้คนไทยได้ฟินกันบ้างก็เลยเริ่มต้นที่เชียงใหม่เป็นที่แรกนะครับ
ครับ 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 ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ไทยเรนท์อะไบค์มี
ใช่ครับ
มอเตอร์ไซค์เวสป้าใหม่ๆให้เช่าเริ่มแล้วนะต้องไปที่ไหนพี่เวลาจะเช่าไทยเรนท์อะไบค์เนี่ยที่เชียงใหม่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ติดต่อง่ายๆเลยพี่ยุทธกดหนึ่งหกสี่เจ็ดครับหรือไปที่เมย่าครับ
อืม เมย่าไลฟ์สไตล์มอลล์ที่เชียงใหม่นะฮะเชิญได้เลยนะฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับ
โอ้โห นะครับฟังแล้วเนี่ยอดใจไม่ไหวแล้วต้องไปเที่ยวแล้วพี่
ใช่ครับสงสัยเราต้องเนี่ย
ต้องแพ็คแล้วเนี่ย
ยุทธนาสุขุมทัวร์ดีไหมพี่ยุทธ
ออนตัวนะ
เปิดบริษัททัวร์ดีกว่า
นะอ่ะพี่วันนี้มีพูดแต่แต่เรื่องกระบี่อ่ะตกลงสัปดาห์หน้าเนี่ยจะคุยเรื่องกระบี่บ้างไหมเนี่ยอยากไปเที่ยวใต้บ้างแล้วนะเนี่ย
ครับ ขอ ขอเลยได้ไหมพี่ยุทธผมถือผมถือว่าผมขอเลยได้ไหม
ขอจัดให้
ขอจัดกระบี่ทริปหน้านะครับท่านผู้ฟังเดี๋ยวผมไปทำการบ้านมาให้
อ่า อ่านะ
และเดี๋ยวจัดทริปเที่ยวกระบี่กันครับชวนเที่ยวไทยทั้งปีครับเทศกาลปีใหม่เรา
อ่านะฮะเพราะฉะนั้น Friday Special Talk คุยสบายๆบ่ายวันศุกร์นะครับสัปดาห์หน้าพี่สุขุมของเราสัญญาไว้แล้วจะกลับมาจัดทริปนะครับเที่ยวใต้
ครับ ครับ
เที่ยวกระบี่ให้ฟังกันสัปดาห์หน้านะส่วนสัปดาห์นี้ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับพี่ขุมครับ
สวัสดีครับพี่ยุทธสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
สวัสดีครับครับพี่ขุมคุณสุขุม ธรรมมณีวงศ์กรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเรนท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่นจำกัดและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท สตาร์แฟลก จำกัดนะครับมาคุยกับเราใน Friday Special Talk ย้ำคำถามประจำวันนี้อีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าดอกซากุระเมืองไทยหมายถึงดอกไม้ชนิดไหนครับดอกซากุระเมืองไทยหมายถึงดอกไม้ชนิดไหนครับระหว่างข้อหนึ่งดอกชมพูภูคาหรือข้อสองดอกนางพญาเสือโคร่งถ้าทราบคำตอบแล้วด่วนนะครับตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับตอบข้อหนึ่งหรือข้อสองตามด้วยชื่อนามสกุลและหมายเลขโทรศัพท์ของท่านลุ้นสามรางวัลเสื้อโปโล Limited Edition จาก Friday Special Talk นะครับถ้าทราบคำตอบแล้วเชิญได้เลยและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 และทั้งหมดนี้ก็คือ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงนะครับจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่เสาร์และอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการวิทยุ Money Plus ตั้งแต่บ่ายสามโมงเป็นต้นไปวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับส่วนช่วงหน้าครับรายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงศ์มีทองรออยู่ครับ ช่วง Friday Special Talk โดยสุขุม ธรรมมณีวงศ์และยุทธนากระบวนแสงสนับสนุนโดยบริษัทไทยเรนท์อะคาร์ คอร์ปอเรชั่นจำกัด รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอท คอม